เลย สวัสดีนะครับกับเราทีมงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ สามคนเหมือนเคยนะครับกับผมอาร์มซ่าคุณปัดแล้วก็น้องแคทนะครับจาก
ปัด
Toyota Sure Lopburi นะครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะมีรถมานำเสนอนะครับ คันนี้ก็สวยนะครับเหมือนเดิมเป็นรถอ่า เอส ยู วีนะครับใช่
เข้าใหม่
ยอดฮิตนะครับทั่วประเทศไทยนะครับไปที่ไหนก็เจอ ซ่อมบำรุงง่ายด้วยฮะอะไหล่ก็หาง่ายศูนย์บริการเยอะ
ตัวนี้เป็น
Toyota Fortuner นะครับ
เอ่อปีสองพันสิบสองนะคะตัวนี้
ใช่เป็นเครื่อง
เครื่องเท่าไหร่
สามพัน นะครับตัว V ตัวท็อปนะครับขับสองนะครับ
เดี๋ยวไปดูรอบรถกันเลย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูนี่คือสภาพเดิมๆนะครับ อ่าลูกค้าท่านใดเข้ามาชมกันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ง่ายๆนะครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยเนาะ
อ่าอ่าใช่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกคนนะครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เราก็อยากมีรถดีๆนะครับมานำเสนอให้ลูกค้าถึงบ้านเลย อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับ นำไปเลยครับผมคุณปัดกับน้องแคทครับ นี่นะครับ เดิมๆนะครับกิ๊บๆนะครับ ที่สำคัญนะครับอ่าคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับเข้าศูนย์เช็คตลอด เนี่ย แม็กสิบเจ็ดนะครับยางเต็มๆ ลูกค้าดูแลดีมากนะครับ สีบอลเงินนะครับ
เกียร์อะไรคะคันนี้
เกียร์ออโต้ครับผม นี่นะฮะ
ลบเสามาเลยค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ
อ่า เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราดูพาลูกค้า ดูรถอ่ารอบคันก่อนนะครับหนึ่งรอบ ให้ดูถึงความสวยนะครับของรถคันนี้ ย้ำนะครับรถทุกคันเราไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ ไม่มีการอาบน้ำใดๆทั้งสิ้น
เพิ่งเข้าใหม่สดๆตอน
อ่าใช่ ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใด มาดูตัวรถจริงทดลองขับหรือมีจุดตรงไหนบอกทีมงานเราได้เลยนะครับเราเก็บให้ทุกอย่างนะครับ
สามารถทดลองขับได้ไหมคะ
อ๋อได้อยู่แล้วครับ ได้ทุกท่านเลยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะทดลองขับมาติดต่อทาง เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายได้ทุกท่านเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ
อันนี้เป็นภายในเดี๋ยวเราไปดู
เนี่ยนะครับเดิมๆใสๆนะครับ
ราคารถคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
คันนี้อยู่ที่เจ็ดแสนสองนะคะตัวนี้ถ้าลูกค้ามีประวัติก็คือฟรีดาว
มีโปรอะไรบ้างคะแสน
ตัวนี้นะ เอ่อเดี๋ยว โปรตัวนี้นะคะก็คือเอ่อ ฟรีดาวแล้วก็ฟรีทุกอย่างอะ
ฟรี อ๋อ
น้ำมันเครื่องไส้กรองคือฟรีหมดเนาะ
ใช่ครับผม มาออกรถกับเราเราดูแลให้ทุกอย่างครับค่าจัดค่าโอนของเหลวต่างๆอ่าเราดูแลให้ครบ
ฟรีทุกระยะเนาะ ใช้เงินออกรถแพงไหมคะคันนี้
ศูนย์บาทไปเลยค่ะ
แซงโควิด
เนี่ยนะครับ รุ่นนี้ใช้จบๆนะครับ แอร์กลาง แอร์หลังมีพร้อม สวัสดีครับ เสี่ยกวาง มาจัดกับผมไวๆนะครับ นิสสันจูป
ใครกดไลค์กดแชร์ให้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
บ้างคะอันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า
ถ้าจองในออนไลน์มีส่วนลดให้ไหมคะ
ลดทันทีหนึ่งหมื่นบาทไปเลยค่ะ
ถ้าจองออนไลน์คุ้ม
ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลามานะครับ อ่า ดูผ่านเราทางนี้ได้เลยนะครับ สนใจดูคันไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลย
ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้สวยเนาะ
อืม เนี่ยครับ เดิมๆนะครับ ที่ผมแจ้ง เดิมๆทุกอย่างครับ ไม่มีรอยขันใดๆนะครับ จุดอาร์คต่างๆอยู่ครบ อ่า ที่เราแจ้งนะครับ รถทุกคันเรามีการตรวจเช็คก่อนรับซื้อทุกคันนะครับ มั่นใจได้ เป็นมาตรฐานของ Toyota
แล้วก็ฆ่าเชื้อทุกคันนะคะ
ใช่ครับ ก่อนรับรถนะครับ เราฆ่าเชื้อให้ มันสวยจริงๆครับ คันนี้เราไม่รู้จะติชมตรงไหนเลย มันมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มาก ไปดูกันที่เครื่องไหมครับ อ่า ดูเครื่องกันบ้างดีกว่า เราดูที่ตัวรถกันมาเยอะแล้ว นี่นะครับ คนเปิดฝา <laughs> ตัวน้อยเดียวนะครับ จะยกไหวไหม อ่า เดี๋ยวเรามาดูนี่เครื่องนะครับ อ่า นี่นะครับ เครื่องยนต์ ก็เหมือนเดิมนะครับ ห้องเครื่อง สะอาดใสๆคลีนๆนะครับ เดิมๆนี่นะครับ
ถ้าเดิมๆดูยังไงคะ
อ่า นะครับ วิธีเบื้องต้นนะครับ เดิมๆที่ผมแจ้งไปหนึ่งเลยครับ เนี่ยดูตามตามโค้ด โค้ดชัดเจนไหมเนี่ยครับเห็นไหม โค้ดชัดเจน ตัว อ่า มีรอยขันน็อตไหมเนี่ยครับ รอยขันน็อตไม่มีเดิมทุกอย่าง จุดอาร์คทุกอย่างจากโรงงานอยู่ครบ เนี่ยครับ ฝากระโปรง อันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นนะครับ แต่ทีมงานเราตรวจเช็คให้มากกว่านี้แน่นอน สีนะครับ สีพวกคานต่างๆนะครับ
สีเดิม
จะต้องเป็นสีด้านใช่ จะไม่เป็นสีเงาแบบภายนอกเนี่ยฮะ จะต่างกัน ทีมงานเรายินดีแนะนำนะครับ ลูกค้าท่านใดกลัวรถย้อมแมวกลัวอะไรต่างๆเรา
ๆไม่มี
อ่าเราแนะนำให้ลูกค้าดูเบื้องต้นได้เลย อันนี้เป็นวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ
ปีที่ผลิต
ปีอะไรคะ
ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ
เนี่ยครับ เดิมๆ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจเนาะก็คือสามารถทักเพจ
ใสๆคลีนๆนี่ ไม่มีการเปิดฝาเครื่องนะครับ ทุกอย่างเดิมกิฟ
ทักเพจได้เลย
อันนี้ทางเรา
แอดมินคอยตอบ
รับประกันได้
ขอย้ำโปรอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ น้องแคทจัดมา
คราวนี้นะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ส่งแค่เริ่มต้นแค่หมื่นสองค่ะ แถมฟรีน้ำมันเครื่องของเหลวทุกชนิด แล้วก็ฟรีค่าจัดค่าโอน ทุกอย่างใช้รถ ออกรถแค่ศูนย์บาท ฟรีเช็คระยะให้พร้อมนะคะ
เห็นไหมครับ ซื้อรถกับทางเรานะครับ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องใช้จ่ายใด ๆ เลยทั้งสิ้นนะครับ และนอกจากนี้เรายังมีรับประกันรถนะครับ ทุกคัน ถ้าออกไปเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังหรือเกียร์นะครับ ทางทีมงานเราดูแลให้ลูกค้าฟรีนะครับ ห้าพัน กิโล หลังจากที่รับรถจากเราไป
เนาะ
อ่าถึงบอกไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย บางคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยใช้รถมือสอง มีชนมีอะไรมาไหมอ่าทางเรายินดีแนะนำนะครับ วิธีดู สงสัยอะไรคือเราเปิดหมดนะครับ เราไม่มีหมกเม็ด น้องแคทมีอะไรจะนำเสนอลูกค้าไหมครับ
แล้วก็มีโปรแกรมอีกหนึ่งโปรแกรมค่ะสบายแคช
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
สำหรับสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าเจอโรคระบาดตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังหาเงินทุนหรือว่าเอาเงินใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะเราก็มี
อ่า นี่นะครับ
รถแลกเงิน
รถแลกเงิน
อืมเราให้ดูให้ดูกันชัดๆนะครับนะเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ต้องจอดรถด้วย
ที่สำคัญกว่าที่อื่นเลยคือเราไม่ต้องจอดนะครับ รถมีลูกค้าใช้กลับบ้านเหมือนเก่านะครับ
ได้รถใช้ได้เงินใช้
ใช่ อ่า ดอกเบี้ยถูกได้ยอดสูงนะครับ อ่าคุณแคทครับผม
ผ่อน ผ่อนอยู่ก็กู้ได้
เออ
แคทบอก
อ่า ใช่ครับนี่นะครับ
ใช่ จัดง่ายผ่านชัวร์
คือ อ่า
รับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ
ใช่ที่สำคัญไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ของเรา
ใช่ดอกให้ยอดจัดสูง เพิ่มวงเงินให้รถคันเก่า
อืมนี่นะครับ โทรมาตามเบอร์นี้ได้นะครับ หรือว่าจะทักมาทางเพจของฝ่ายขายแต่ละคนได้นะครับ ทุกทุกคนยินดีที่จะตอบกับลูกค้าทุกท่านนะครับ
ใช่
อ่า
ไม่เสียค่าปรึกษานะคะตัวนี้
ใช่ปรึกษาฟรีค่ะ
อ่าใช่ครับฟรีทุกอย่างจริง ๆครับกับเรา
เพียงแค่คุณมีรถ ใช่นำมาแลกเงินสด
ใช่ เราอยาก
โดยที่ไม่ต้องจอดรถเลย
อ่า เรา
เอารถกลับไป
เราอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ เดือดร้อนทุกอย่างช่วยกันได้หมด อ่า มีอะไรครับน้องแคท
ก็วันนี้เราก็ฝากสบายแคชกับรถที่เรามานำเสนอให้นะคะ
อืม อ่าฮะอ่า ครับผม
อ่าถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาได้ค่ะ
อ่า ได้ถ้างั้นเราสามคน อ่า ขอกราบสวัสดีนะครับ กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ อ่า ผมอาร์มซ่ากับปัด แล้วก็น้องแคทนะครับ
แล้วก็แคช
จาก Toyota Sure เหมือนเดิมนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ